น้องก็สิบแปด
ที่ไหนครับ
สิบแปดด้วยโอ้โหเหรอ
เรียนจุฬาพี่
เพิ่งขึ้นปีหนึ่งอะนะ
เข้ามาเข้าปีหนึ่งแล้วเหรอใครเลยมันไม่ได้แบบอยู่ภายใต้คณะอะไร
เรียนจุฬาเลยเหรอ ข้าวดูหน่อย
ให้หูเป็นปะ
มีข้าว
มีข้าวไหม
ไหนอะไรนะ
โป๊ตครับโห
โอ้
ไว้เอ้ยน้องรักไปเลย
มันต้องเป็นมันต้องเป็นอร่อยเลย
ทำอะไร
มันเผ็ดด้วย
เฟิร์ส นิว แล้วก็เตครับ
ซิงหนัก
อะไรเนี่ย
ไอโฟนร้องดังๆดิ
เธอก็ควรมีฉัน เธอไม่ต้องไปมองไกลแค่หันมามองกันได้หรือเปล่า
โอ้โห
ไม่ตายด้วยนะเมื่อกี้เห็นมันบินอยู่
บินต่อด้วย ครับผม